3 สิ่งที่ต้องทำถ้าท่านไม่อยากได้ปาล์มขาดคอปาล์มกระเทยนะครับหนึ่งเลยนะครับระยะห่างในการปลูกนี่อย่าประหยัดที่นะครับระยะห่างก็9คูณ9หรือ10คูณ10นะครับถ้าระยะห่างปลูกชิดกันใบชนกันสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีจะส่งผลทำให้ปาล์มเป็นปาล์มกระเทยปาล์มขาดคอนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับกองทางนี่มีความสำคัญมากสำหรับคนทำปาล์มน้ำมันเวลาให้ปุ๋ยผมแนะนำว่าให้หว่านตามกองทางกองทางนี่ถ้าได้เน่าเปื่อยลงไปจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นเลิศและอินทรีย์นี่แหละที่มีประจุลบเวลาเราหว่านปุ๋ยเคมีเข้าไปที่มีประจุบวกประจุบวกกับประจุลบนี่เขาจะอุ้มกันไว้เวลาฝนตกน้ำจะไม่ไหลนะครับถึงแม้ไหลปุ๋ยเคมีก็ไม่ไปกับน้ำ 3การให้ปุ๋ยสำคัญนะครับท่านไหนที่เคยให้ปุ๋ยเคมีสูตรสูงมาหลายสิบปีจะทำให้ดินแน่นดินตายแล้วดินมันจะแข็งนะครับพอดินแข็งเนี่ยมันจะส่งผลเรื่องการอุ้มน้ำทำให้เกิดปัญหาว่าดินแห้งเร็วพอดินแห้งเร็วจะส่งผลเรื่องปาล์มขาดคอ ปุ๋ยที่ผมแนะนำนะครับต้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้สังเกตนะครับจะต้องมีธาตุอาหารรองรับ 20% นะครับนี่นะครับตัวอินทรีย์นี่แหละครับจะเติมความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินเติมอินทรีย์ให้กับดินแล้วที่สำคัญมีประจุลบสามารถจับปุ๋ยเคมีที่เป็นประจุบวกได้ดีตัวนี้ดินจะไม่แห้งปาล์มจะไม่ขาดคอนะครับส่วนปุ๋ยสูตรจำเป็นต้องใช้ไหมครับเคมีต้องใช้นะครับถ้าปุ๋ยสูตรผมแนะนำปุ๋ยสูตรเสมอเพื่อให้ตัวกลางมั่นใจว่าตัวฟอสฟอรัสพอที่จะกระตุ้นการออกดอกนะครับตัวนี้นะครับหรือตัวหนึ่งเป็นปุ๋ยหาบนะครับตัวหน้าเนี่ยเร่งโตตัวกลางจะเร่งดอก นะครับตัวท้ายนี่ก็จะทำให้ทลายใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์ปาล์มดีนะครับถ้าท่านไหนเคยใช้ก็สูตรเสมอ3อย่าง1ระยะห่างต้องได้9คูณ9 10คูณ10 2ทางกองทางต้องทำเพื่อเป็นแหล่งให้อาหารเก็บอาหารสะสมอาหารอันที่3คือปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับทำ3อย่างนี้ปาล์มไม่ขาดคอหวังว่าท่านที่ทำสวนยางจะได้ประโยชน์นะครับ